สวัสดีครับ PP รถตู้นะครับผมสุดหล่อเข้ามาใหม่นะครับ ปีไม่สูงมากนะครับ ปี 2015 จดทะเบียนปี 2017 เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 นะครับผมเกียร์ธรรมดา คันนี้แต่งใหม่เต็มระบบนะครับ ชุดหลังคา V1 อะคริลิกอ่างเต็มนะครับ มีดาวอยู่ด้านบนด้วยนะครับผม แอร์หลังไมโครบัสนะครับ มีซาวลำโพงหน้าหลัง เบาะ9ที่นั่งนะครับผม ตู้ซับดอก 10 นิ้ว มีกันรอย Kevlar ฝาท้าย ดาบท้ายโครเมียมนะครับ มีกล้องถอย ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับผม สเกิร์ตแบบบางนะครับ ไม่หนาใช้งานได้จริงนะครับผม ขึ้นเหนือล่องใต้สะดวกสบายครับ ชุดมือเปิดโครเมียมรอบคันนะครับ ประตูดูดบานสไลด์ บันไดไฟ คอนโซลกลาง บาร์ข้าง USB 3 จุดฝั่งด้านขวานะครับผม จอทีวี 24 นิ้ว สไลด์ไฟฟ้า ไฟรอบอ่างมีรีโมทปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ ตามต้องการ ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับผม เบาะ 9 ที่นั่งนะครับ เบาะ VIP เบลต์ออโต้ทั้งชุดนะครับผม เต็มระบบจบๆ พร้อมใช้งาน แม็ก BMC ขอบ 17 ยางโอตานิปี 2023 ยางเบิกใหม่นะครับ แผงประตูหุ้มหนังมีไฟ ห้องคนขับนะครับ จะมีกล่องเท้าแขนคู่นะครับ เปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ มีช่องเก็บของนะครับผม ติดฟิล์มใหม่รอบคันนะครับ ติดผ้าม่านใหม่รอบคัน ผ้าม่านใช้ของพรีเมียมเลยนะครับ อย่างดี ระบบแอร์ไมโครบัสนะครับ ของทรงไทยแอร์นะครับ พัดลม 4 สปีดเย็นจบจบ จอหน้าทัชสกรีน Android 10 นิ้วนะครับ พร้อมกล้องถอยนะครับผม สำหรับราคาคันนี้นะครับผม 929,000 บาทนะครับ 929,000 บาท ลูกค้ามีเครดิตประวัติปกตินะครับ ใช้เงินดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับผม ผ่อน 14,000 7 ปีนะครับ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปีนะครับผม รถป้ายฟ้าแท้ รถมือเดียวนะครับ หล่อๆจบๆครับ ออกไปใช้งานได้เลยนะครับผม คอนโซลหน้านะครับ พวงมาลัยหัวเกียร์นะครับ ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับผม สภาพสมบูรณ์สวยงาม V1 นะครับผม Air Microbus เบาะ VIP 9 ที่นั่ง ท่านไหนสนใจนะครับ รีบเข้ามาดูนะครับ ปี 2015 จดทะเบียนปี 17 เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเซล 3,000 ไมล์แท้ 190,000นะครับ เกือบเกือบ 200,000นะครับ รับประกันเช็คศูนย์ให้ดูได้นะครับผม ปี 2015 นะครับ ไมล์เกือบเกือบ 200,000 ถือว่าไม่มากนะครับ ถือว่ากำลังดี รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ มีเก็บสีบ้างตามการใช้งานนะครับผม เดี๋ยวดูด้านหน้ากัน ซอกเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมๆ ฝาเดิม ฝาแท้โรงงานนะครับ รถรับประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะครับผมออกไปใช้งานมีปัญหานะครับ เรายินดีรับผิดชอบนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0999177115 PP รถตู้เปิดบริการทุกวันนะครับ ท่านไหนมาไม่ถูกคลิกลิงก์ด้านบนนะครับ เปิด GPS มานะครับถึงที่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ รีบเข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ